ายคนว่าพี่นุ่นแบบไปเที่ยวไหมเที่ยวของที่นี่ก็คือหมายถึงแบบเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวทุกอย่างแบบนี้ใช่ไหม ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าทุก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานมากเพราะว่าไปกลับบ้านนะคะแล้วว่าจะถ่ายบรรยากาศที่บ้านมาให้ดูนะคะก็ไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ากลับบ้านไปก็แบบตื่นเช้าแล้วก็แบบไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยนะคะทุกคนแต่ว่าถ่ายไว้เป็นแบบช่วงเป็นช่วงนะคะแต่ว่าไม่ได้ตัดลงนะคะยังไม่ได้ตัดลงเนาะ อ่าวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะกินไปแล้วก็คุยไปนะคะเรื่องกินส้มตำนะคะก็จะมีผักสลัดนะคะแล้วก็ผักกาดดอกนะคะที่เป็นลวกแล้วนะคะแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่า ผักบุ้งลวกนะคะทุกคนก็จะมีไก่ทอดนะคะปีกไก่ทอดนะคะ อ่าด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะมีผักสลัดแล้วก็มีผักต่างๆนานานะคะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ที่ของเรานะคะก็มีข้าวเหนียวนะคะทุกคน กลับบ้านไปนะคะบอกว่าจะถ่ายบรรยากาศที่บ้านมาให้ดูนะคะก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเพราะว่า ไม่ว่างจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ติดภารกิจพาคุณตาแล้วก็พาคุณยายนะคะไปหาหมอด้วยนะคะก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะคะก็มันจุดมันก็เลยอยู่ตรงนี้นะคะคือถ่ายนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ตัดลงนะคะทุกคนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ่ายอ่าหลังจากนี้ก็จะมีเวลาว่างแล้วนิดนึงนะคะหลังจากนี้นุ่นก็จะไปทำวิจัยเหมือนกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะงั้นมาทานข้าวเย็นด้วยกันเลยนะคะตอนนี้ก็ถ่ายอ่าคลิปไว้นะคะตอน อ่าประมาณหกโมงเนาะหกโมงประมาณนี้ นี่ก็เป็นส้มตำนะคะเป็นที่นี่เขาจะเรียกว่าตำลาวนะคะที่สารคาม แต่มันขึ้นอยู่กับบางร้านนะคะทุกคนอืมบางร้านก็แบบไม่ไม่ได้เรียกว่าตำลาวอะไรเงี้ยบางร้านก็แบบเรียกว่าส้มตำเฉยๆอะไรเงี้ยส้มตำที่แบบไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลยนะคะ ใส่แค่พริกแล้วก็มะเขือเทศนะคะ อืม อร่อยมาก กลับบ้านไปนะคะทุกคนก็ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่กัน อืม เพราะว่ากลับไปทำธุระนะคะ อืม เดี๋ยวจะมีหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวมีน้องๆหลายคนแบบ inbox มาถามนะคะว่า พี่เรียนที่ไหนนะคะ พี่อยู่ปีอะไรแล้วนะคะ ไม่อยากจะบอกอายุเลยนะคะทุกคน อืม อายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขใช่ไหม พี่เรียนนะคะอยู่ที่สารคามนะคะ ที่ราชภัฏมหาสารคามนะคะ อ่าสำหรับเอกนะคะ ก็สังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ เป็นเกี่ยวกับ พวกทำงานอ่านักสังคมสงเคราะห์อะไรประมาณนี้นะคะ นักนโยบายและแบบแผนของ กระทรวงต่างๆนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปทำงานได้ในราชการและก็เอกชนเลยนะคะ ทุกคน ก็มาเรียนที่นี่นะคะ ก็อบอุ่นค่ะ อบอุ่นมีแบบพี่กับน้องนะคะ เยอะมากมาเรียนที่สารคามนะคะ ทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือมีน้องถามมาเยอะคือ อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ ถูกต้องไหม อายุนะคะ อายุนุ่นอยู่ที่ ยี่สิบสองนะคะ ทุกคนย่าง ยี่สิบสาม แล้วนะคะ อ่า ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ น้ำหนักนะคะ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะ ประมาณนี้ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าวันไหนที่ไปกินเนื้อย่างหมูกระทะชาบูอะไรพวกเนี้ย น้ำหนักก็จะอยู่ ราวๆประมาณ สี่สิบสอง ไม่เกิน สี่สิบสาม นะคะ ทุกคน นั่นแหละ เราไปกินเราก็ต้องเอาให้คุ้มนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่แบบมาถามว่า อ่า พี่นุ่นทำงานหรือยังอะไรอย่างนี้ มีคนแนะนำให้ไปทำงานอยู่บ่อวินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังเรียนไม่จบเลยนะคะ ก็จะจบ อ่า ปริญญาเนาะ อยู่สารคามก็เดี๋ยวจะจบเดือน มีนานะคะ มีนาเดือนเดือนหน้านี้นะคะ ทุกคน ก็จะจบอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนักศึกษาที่คาดว่าจะจบนะคะ มีคนถามว่า เรียนมหาลัย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเท่ากับ คนที่ส่งเราเรียนนะคะ เขาหาเงินส่งเราเรียนเหนื่อยกว่านะคะ เราใช้คำว่าเหนื่อยนะคะทุกคน เพราะว่า พ่อกับแม่เราส่งเงินแบบเราให้เรามาเรียนอะ เขาเหนื่อยกว่าเรานะคะ เขาตากแดดตาก ดำนาโน่นนี่นั่นเนาะ ทำส่งเงินมาให้เราเรียนนะคะทุกคน เราก็ต้องเรียนเต็มที่ ค่ะ การเรียนมหาลัยมันไม่ได้เหนื่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีหลายคนว่าพี่นุ่นแบบไปเที่ยวไหม เที่ยวของที่นี่ก็คือหมายถึงแบบเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวทุกอย่างแบบนี้ใช่ไหม ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะ การที่จะเข้ามาเรียนแบบรับปริญญาเนี่ย มันก็จะมีความเครียดในตัว ทั้งแรงกดดันหลายๆด้านนะคะ ทุกคน มันก็ต้องมีไปเที่ยวบ้าง มีแบบไปปลดปล่อยบ้าง ไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ในห้องนะคะ อันนี้มันก็ ไม่ไม่ใช่นะคะ อันนี้อ่า นุ่นก็มีไปเที่ยวบ้างนะคะ ไม่ได้แบบ อยู่แต่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยู่ขนาดนั้นนะคะทุกคน ก็มีแรงกดดันหลากหลายๆด้านเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเรียนนะคะ ก็เก็บเกรดไว้เยอะๆนะ พอปีสี่มาจะไม่ได้เก็บแล้วนะ พอปีสี่มาอาจจะดูว่าสบายนะ แบบตารางเรียนไม่ค่อยมี แต่ที่จริงไม่ใช่เลยนะคะทุกคน มันจะมีนอกเหนือจากตารางเรียน นะคะ ไหนจะวิจัยโครงการโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคน หลายๆคนก็จะพูด นั่นแหละ ปีสี่นะคะ ไหนจะแบบหาที่ฝึกงานนะคะ ไหนจะทำวิจัย ไหนจะทำโครงการ ไหนจะทำเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับคนที่ยังเก็บแบบ จี อี หรือว่าเก็บแบบเสรีพวกนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน มันก็จะยากในการ จบนะคะ เพราะว่าเวลาจบอะเขาต้องนับหน่วยกิตใช่ถูกต้องไหม แล้วทีนี้มันก็ยากต่อการจบนะคะ ก็จะจบช้านะคะ เข้ามาปีหนึ่งนะคะ ต้อง เรียบเรียงดีๆนะคะ ถ้าอยากจบเร็ว อืมอันนี้ปลาทะเลนะคะยังไม่รู้ว่าปลาอะไร เรามาจากบ้านนะคะทุกคน กินข้าวอยู่นะคะอืมหลายคนบอกว่านุ่นไม่กินข้าวอืมกินอยู่แต่มันได้แค่นี้ อืม เรียนมหาลัยมันก็ไม่ได้ยากนะคะคนที่ยากก็คือคนที่ส่งเงินนะคะเรียน ส่งเงินให้เราใช้ในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์เนี่ยยากกว่านะคะทุกคน ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่เรียนก็ เดี๋ยวขอกินก่อน คนที่เรียนนะคะก็ตั้งใจเรียนนะคะเรียนให้จบนะคะอย่างมหาลัยอย่างเงี้ย ก็สามารถเรียนสามปีครึ่งได้นะคะ หรือว่าใครไม่อยากแบบเรียนด้วยทำงานด้วยอย่างนี้ก็แนะนำไปเรียนรามนะคะทุกคนก็สามารถเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้นะคะ ถ้าว่าแม่แบบไม่มีแรงส่งแต่ก็อยากได้ใบปริญญาเนาะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะมีหลายมหาลัยที่ทำแบบนี้นะคะเหมือนกับรามนะ ไก่ค่ะทุกคน เผ็ดไก่เยอะแต่มันอร่อยมากอืม แซ่บ